ออกมาดูนะคะออกมาดูวันนี้พวกเรามาเพื่อที่จะมาขอโอกาสเป็นผู้รับใช้นะคะพี่น้องชาวดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าอดีตสสการุณนั้นที่พี่น้องได้เมตตาตลอดระยะเวลาทำงานมาตั้งแต่เป็นสขตัวเล็กๆจนมีโอกาสทำงานรับใช้ท่านนะคะในตำแหน่งผู้แทนราษฎรได้เกิด มรสุมเกิดสึนามิทางการเมืองวันนี้เหลือแต่ภรรยาตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้พิมชนาโหสกุลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ คนคนนั้นก็ได้รับการคัดสรรอย่างดีนะคะจากพวกเราว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์มีความสามารถสูงเป็นผู้อาวุโสค่ะแซมยุรนันท์ภมรมนตรีค่ะ คนที่ จะมาเป็นผู้รับใช้ไหมคะ จริงไหมคะอย่าเพิ่งขายใจเย็นๆนะคะเลยบอกน้องเข้าไปแบบนั้นนะคะน้องก็ขอบคุณขอบคุณอย่าเลยนี่ค่ะบนรถคันนี้แซมยุรนันท์ภมรมนตรีหลังจากเดินเยี่ยมเยียนตากฝนนะคะไปทุกแฟลตแล้ววันนี้มายืนอยู่บนนี้นะคะมายืนยันด้วยตัวเองเดี๋ยวดิฉันพูดเสร็จก็